สวัสดีครับ ผม NOTENAZE นะครับ หลังจากที่ เหรียญ DAR นะครับได้เปิดเทรดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูภาพรวมนะครับของเหรียญ DAR นี่นะครับ เหรียญ DAR ก็เราก็รู้แล้วนะว่าเป็นเหรียญเกมนะครับ บน Binance Smart Chain นะครับ ก็คือเกม Mines of Dalarnia นะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะครับ โดยการกดเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ได้เปิดเทรดแล้วนะครับ เราก็พอที่จะรู้ราคามาละ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 3 เหรียญนะครับ 3.4 เหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมคล้ายๆกับเกมขุดเหมือง ขุดแร่อะไรประมาณนี้นะครับ คนสามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์กันได้นะครับ แต่ตอนนี้คือเกมน่าจะยัง ไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง tokenomics ของ เหรียญ DAR ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น ของ เอกสารของBinance นะครับ DAR เนี่ยมีเหรียญ Maximum Supply อยู่ที่ 800 เหรียญนะครับ แล้วก็ launchpool token reward เนี่ยคือ 24 ล้านเหรียญนะครับ นับเป็น 3% ของเหรียญทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี Initial Circulating 123 ล้านนะครับ ประมาณ 15% ของทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะมีเหรียญบนทั้ง ERC แล้วก็ ERC 20 แล้วก็ BEP 20 นะครับ ทั้ง Ethereum แล้วก็ Binance Smart Chain นะครับ <coughs> คราวนี้เรามาดู การ stake ในเหรียญ stake เหรียญ BNB อยู่ที่ launchpool นะครับ stake BNB เนี่ยจะแจก 19 ล้าน 19.2 ล้านเหรียญนะครับ คิดเป็น 80% ของทั้งหมดที่แจกนะครับ แล้วก็ stake BUSD เนี่ย คือ 4.8 ล้านเหรียญนะครับ ของ Reward ทั้งหมดที่แจกนะครับ ระยะเวลาเริ่มที่วันที่ 29 นะครับ 29 ตุลาจนถึง วันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างของการแจก reward นะครับ ขออภัยครับ ดื่มน้ำเย็นครับ เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ตุลานะครับ ถึงวันที่ 3 นะครับ reward จะแจกทั้งหมด2 ล้านนะครับ2 ล้าน 2 ล้านเหรียญต่อวันนะครับ เราดูตรงนี้ครับ BNB สมมติถ้าเรา stake BNB เราดูตรงนี้ เรา stake BUSD เราดูตรงนี้ ในช่วงระยะเวลาเนี่ย ช่วงแรกเนี่ย ก่อนที่จะมีการเปิดเทรด เราเปิดเทรดวันที่ 4 เนาะ วันนี้วันที่ 4 ก่อนที่จะเปิดเทรดเนี่ย เขาจะแจกมากกว่าตอนเปิดเทรดแล้วนะครับ อันนี้คือก่อนเปิดเทรดเขาแจก 2 ล้านเหรียญต่อวันนะครับ พอเปิดเทรดเสร็จแล้วเขาแจก 500,000 เหรียญต่อวันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราจะได้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เรา stake นะครับ แล้วก็เอามาเฉลี่ยกันกับจำนวนทั้งหมดที่ทุกคน stake นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือของ Launchpad Binance นะครับ คราวนี้เรามาดูตรงนี้เป็น proposal ของ Pancake Swap นะครับ อันนี้ก็คือเขาจะแสดง Token Distribution ทั้งหมดนะครับ ก็คือ IFO ของ Pancake เนี่ย 12 ล้าน แล้วก็เรามาดูตรงนี้ Binance Launchpool นี่ 24 ล้าน 3% IFO นี่คือ 1.5%เท่ากับครึ่งหนึ่งของ Launchpool ที่ Binance แจกนะครับ แต่เราอย่าลืมว่าเขายังแจกไม่เสร็จ เขาเพิ่งแจกได้ไม่กี่วันเอง กี่วันเนี่ย เขาแจกเริ่มแจกตั้งแต่วันที่ 29 ใช่ไหม29 30 1 2 3 เขาเพิ่งแจกได้ 5 วันนะครับ แล้วก็จะมีอันอื่นเนี่ย จะเป็นเราก็มาดูเพิ่มเติมนะครับ private sale ก็คือเขาขายส่วนตัวครับ แต่ว่าพวกนี้เขาจะโดนล็อกไว้นะครับ พวกนี้เขาจะโดนล็อกไว้ เหมือนที่ใน report ของ Binance เนี่ยก็คือตอนนี้มีแค่ 15%นะ ส่วนที่เหลือน่าจะถูกล็อกไว้อยู่นะครับ ทั้งหมดก็คือ 800 ล้านเหรียญเนาะ ทีนี้ IFO เนี่ย เราก็เคยอธิบายไว้ครั้งหนึ่งนานนานมากละ ครั้งที่แล้วผมก็ว่าจะทำแต่ว่ามันรีบเพราะว่ามันอยู่บนบล็อกเชนแล้วคราวนี้เราต้องรีบเข้าให้ทันไม่งั้นเดี๋ยวเราจะพลาดก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอช่วงนั้นไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวถ้าจะพูดรายละเอียดเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ พวกเรื่องtoken distribution เนี่ย เดี๋ยวเรามาสามารถศึกษาเองได้ อันนี้ก็ pay to earn ก็คือให้เขาแจกตอนเล่น liquidity ก็เอาไว้ให้กับDeFi Swap เนาะทีมก็คือทีมผู้พัฒนา Advisor ก็คือก็เหมือนกับทีมผู้พัฒนาแหละ เป็น คนช่วยเขาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ Marketing ก็เอาไว้สำหรับ โปรโมทอะไรประมาณนี้ Ecosystem ก็คือ เอาไว้สำหรับ ไว้ใช้ภายในเกมครับ แล้วก็ Foundation ก็ผู้ก่อตั้งประมาณนี้นะแบบคร่าวๆ แล้วเขาก็จะมีการล็อกเนี่ย อันนี้ล็อก 3 ปี 1 ปีอะไรเงี้ย ถ้าเราจะเล่นเกมจริงจังจริงจังเราก็ มาศึกษาข้อมูลเหรียญเนี่ยทีหลังนะครับ เพราะว่า มันจะได้เป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นนะครับ ถ้าเรา ต้องการที่จะเข้ามาเล่นเกมนะครับ ทีนี้ พอเราเข้า IFO แล้วใช่ไหม อันนี้ผมเข้า IFO แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง การจำนวนเหรียญขายเหรียญละ เขาให้ maximum token entry ก็คือเข้าร่วมเนี่ย ทั้งหมด 5.255 เค้กใช่ไหม 5.255 เค้ก ตอนนั้นเค้กราคาประมาณ 19 เหรียญคูณ 19 คูณ 33.5 เราต้องใช้ตังค์ทั้งหมด ประมาณ 3,300 บาทนะครับ เพื่อก็คือมูลค่าประมาณ 5 เค้กนั่นแหละ แต่ผมเนี่ยมีเค้กอยู่แล้ว คราวนี้เราได้เค้กคืนจำนวน 5.105 นะ คราวนี้เราจะมาดูว่าเราใช้เค้กไปเท่าไหร่ 5.255 ลบ 5.10513 เราใช้เค้กไป 0.1498 คราวนี้คูณ 19 มูลค่าเค้ก คูณ 33.5 แปลว่าเราใช้ตังไปทั้งหมด 95 บาท ตีเป็น100แล้วกัน เราใช้มูลค่าเค้กเนี่ย ที่เอาไปซื้อเหรียญ DAR เนี่ยคือ 100 บาท แล้วเราจะได้เหรียญDAR เนี่ยมาประมาณ 38 เหรียญ เสร็จแล้วเราทำไง เรารู้ว่าเหรียญ DAR เนี่ย เปิดขายบน Binance ใช่ไหม พอเราเคลมเสร็จปุ๊บ เราก็โอนเข้า Binance เลย ทีนี้ เราได้เหรียญจาก ตัว launchpool ใช่ไหม แล้วก็มาเคลมเหรียญไว้ก่อนหน้านี้ เนี่ยผมมาเคลมผมได้ 18 เหรียญก่อนหน้านี้นะ ประมาณ 18.4 แต่ว่าตรงเศษๆท้ายๆเนี่ยมันจะขายไม่ได้เนาะถ้าเราเคยใช้ Binance ทีนี้มาดูกัน อันนี้คือผมรอขายนะ อันนี้ผมได้ 18.48 ใช่ไหม ผมขายไป 18 เหรียญ ที่ราคา 7.4 แล้วก็ อีก อันนี้ก็37เหรียญ ก็คือ ที่ได้จาก Pancake IFO แต่ว่าอันนี้เราขายได้ในราคา 4.45 เพราะว่า มันโอนมา มันต้องใช้เวลาในการโอน สรุปแล้วเราก็จะได้ ไป 133.63 บวก 97.9 บวก 66.75 ได้ไป 298 เหรียญ แล้วเราก็ไปลบต้นทุนเรา ก็คือ100 บาทใช่ไหมเราตีเป็นถ้วนๆประมาณ3เหรียญ เราก็จะได้ กำไรมาทั้งหมด 295 คือตัว IFO เดี๋ยวกลับไปที่ IFO ก่อน IFO เนี่ยคือเราซื้อเหรียญนะ IFO เนี่ยคือซื้อแต่ว่าตรง launchpool เนี่ยคือเราได้ฟรีจากการ stake แต่ว่าถ้าเราเข้าร่วม IFO เนี่ยเราจะได้เหรียญเยอะกว่าก็คือ37เราได้37เหรียญเนาะ แต่ว่าเรากลับได้ใน launchpool เนี่ยแค่18มันก็ต่างกัน สรุปแล้วเราก็ได้ ประมาณ295เหรียญ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ ตัวอย่างการใช้งาน launchpool แล้วก็ IFO อันนี้คือ นานๆยังไม่เคยเห็นนะเท่าที่ผ่านมายังไม่เคยเห็นที่ มี launchpool แล้วก็ IFO แล้วก็เปิดเทรดในวันเดียวกันเนี่ยมาชนกันอย่างนี้ อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นโปรเจกต์แรกเท่าที่จำได้นะ ทีนี้เราก็อย่าลืมที่จะ เช็คข้อมูลตลอดว่า เปิด IFO ตอนไหน แล้วก็มี launchpad launchpool ตอนไหนนะครับ เพราะว่าเราอย่าลืมว่า นี่ตอนที่เรา stake ช่วงแรกเนี่ยจะได้ เหรียญเนี่ยมากกว่าช่วงที่เปิดเทรดแล้วถึง4เท่าเห็นไหม ผมเนี่ยก็ stake ตั้งแต่วันแรกเลยวันที่29เนี่ย ก็จะได้18เหรียญใช่ไหม หลังจากนี้ เขาก็จะแจกเนี่ยอีกตั้ง เกือบเดือนเนี่ยแจกแค่500,000เหรียญนะครับต่อวัน ก็จะถือว่าน้อยกว่าถ้าเทียบเป็นต่อวันนะ แล้วก็ IFO เนี่ยเขาจะบอก ที่ เขาจะขึ้นที่ตรง IFO ตรงเนี้ย ภายในวันนั้นเท่านั้นก็คือวันนี้แหละ สมมติว่าถ้าเราเข้ามาดูเมื่อวาน เราจะยังไม่เห็น เราต้องเข้ามาดูวันนี้เราถึงจะเห็นนะครับ แต่ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ช่อง NOTENAZE นะครับ เราก็จะมา เรียกว่าบอก การเข้าร่วม Launchpad Launchpool แล้วก็ IFO พวกนี้นะครับ มีเยอะนะครับ เราก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นใน Zipmex ก็มี เนี่ย แซดลอนนี่ก็มีนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วมาก หากเราตามไม่ทันเราก็จะพลาดโอกาสไปเลย เพราะว่าก็เห็นมีหลายคนเนี่ยแบบพลาดโอกาส commit ใน launchpad บ้าง พลาดโอกาส stake ใน launchpool บ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ